สวรรคตเพราะสาเหตุอะไร
บอก ไม่ได้
พูดไม่ได้พูดไม่ได้
เฮ้ย
มึง ปากเหม็นมึงเนี่ย คือ เสด็จแม่พระองค์สวรรคต เสด็จแม่พระองค์ ตกเลือดตายพะยะค่ะตกเลือด
ตกเลือดตาย
ตอนคลอด
แล้วเอาพระศพไว้ที่ไหน
เอาไว้บนหอธรรมสังเวชพะยะค่ะ
หอธรรมสังเวชเหรอเอาไว้กี่วัน
3 วัน 3 วัน
และ3 วันเนี่ยมีมหรสพสมโภชหรือเปล่า
มีทุกคืนเลยพะยะค่ะ
วันที่หนึ่งมีอะไร
วันที่หนึ่ง ม
มีอะไร
ีงิ้วกับอุปรากรจีนประชันกัน
เอางี้อุปรากรจีนมันก็อย่างเดียวกันแหละ
นั่นแหละ
วันที่สองมีอะไร
มีลิเกก็นาฏดนตรีประชันกัน
มันก็อย่างเดียวกันนั่นแหละลิเกนาฏดนตรีก็คืออย่างเดียวกัน
นั่นแหละ
วันที่สามมีอะไร
หนังกับภาพยนตร์ประชันกัน
เอาล่ะถ้าเป็นอย่างคำเจ้า เราจะฟังเอาไว้
จริงๆพะยะค่ะ
จะไปถามพระบิดาหากตอบไม่ตรงกับที่มึงบอกกูมามึงตาย
ยุ่งแล้ว ไม่ได้นัดกับเจ้าไว้ด้วย
อยากจะสืบสาวที่พิยาปราศัย มันจริงหรือไม่บอกมา
จริงๆพะยะค่ะ
จะแดงหรือดำ ไปถามบิดา ที่มึงพูดมา หรือโม
เรื่องจริงพะยะค่ะ
ถ้าหากไม่ใช่ ฟังไว้ต่อเช้า จะตัดหัวไอ้ยาวแขวนโชว์
ไม่ได้การแล้วแล้วก็ไม่ได้นัดกับเจ้าไว้ด้วยไปทางลัดไปทางลัดไปหาเจ้าก่อน
รีบไปทางลัดครับ เจ้ายาวก็รีบมานะครับ
หวังว่าคงจะไว้ใจเจ้ายาวมันได้นะ เอาละ อะไร
ขอได้ชาพระองค์ท่าน
ไอ้ยาวทำไม
เก้ากระหม่อมมีเรื่องจะบอก
โอรสบินทาเสด็จแล
มีเรื่องอะไรมีเรื่องอะไร
้ว
อะไร
ตายกูตาย
มึง เอา อะไร
ดูเดี๋ยวดูนอกเดี๋ยวดูนอกดูนอก
กลับมาคงไม่ได้ค่ะเสด็จพี่เสด็จพ่อ
เจริญสุขเถอะน้องมีเรื่องอะไรกัน
กระหม่อมฉันมาขึ้นเฝ้าในวันนี้มีเรื่องไม่สบายใจ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยกระหม่อมฉันน่ะมีแค่ท่านพ่อกับท่านพี่ที่คอยเลี้ยงดูสั่งสอนมา แต่ไม่เคยเห็นหน้าท่านแม่เลยเพราะรู้ว่าตายไปนานแล้ว กระหม่อมมีเรื่องสำคัญจะมาถาม อยากจะรู้ว่าเสด็จแม่ของกระหม่อมฉัน สวรรคตเพราะสาเหตุอะไรพี่คะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสด็จแม่ของเจ้าเนี่ยเหรอสวรรคต อ๋อ สาเหตุที่เสด็จแม่เจ้าสวรรคตคือตกเลือดตายนะลูก
เฮ้ยแม่งโคตรฟุกเลยตัด
เออ ตกเลือดตาย
ชัดๆทำเยอะๆทำเยอะ
แล้วกระหม่อมอยากรู้ว่าเอาพระศพของเสด็จแม่ไว้ที่ไหนพี่ค่ะ
พ่อเอาพระศพแม่ไว้ที่ เฮลิคอปเตอร์ลูก
โอ้ไง จะกระดักกระเดี่ยวขึ้นไปน้ำหาแล้วข้างบนน่ะโอ้โหแล้วสวดศพทีไม่เติมน้ำมันเป็นลิตรเลยมั้งน่ะ
เออแล้วอยากรู้ว่า
พอพ่อเติมน้ำมันเป็นลิตร
และ
อ๋อหอธรรมสังเวชนะลูก
เออ แล้วเอาพระศพไว้กี่วันพี่ค่ะ
พ่อเอาพระศพของแม่เจ้าไว้3 เดือนลูก
ไอ้เปลืองข้าวต้มไต้หา
อ๋อพ่อจำผิดลูกเอาไว้แค่3 วัน3 วัน
อ๋อแล้วอยากรู้ว่ามีมหรสพนั้น คอยสมโภชหรือเปล่า
อ๋อมีมหรสพหรือเปล่า มีลูกมี
คืนที่หนึ่งมีอะไรพี่ค่ะ
มห
เจ้าว่าเจ้าเจ้า ว่า
อ๋อ
บางสีสองคือเกเหล่ากายลายสีสีลายพี่เอ็กเอ็ก
อ๋อ พ่อนึกออกแล้วลูกมหรสพคืนแรก ให้กับพระศพของเสด็จแม่ของเจ้าพ่อมีละครลิงให้เจ้าลูก
โอ้เอาละครมาลิงมาเล่นงานศพ
แล้วก็ลิงเหรอพี่ค่ะ
เอาละครลิงโอ้จัดกันแบบใหญ่โตเลยลูก
แล้วคืนที่สอง มีอะไรพี่ค่ะ
ส่วนคืนที่สอง
สิบนิ้วนอบน้อมมาพร้อมลำน้ำมา ก่อนอื่นขอกราบ
อ๋อพ่อนึกออกแล้วคืนที่สองพ่อมีหมอลำลูก โอ้พ่อมีหมอลำเนี่ยโอ้โหคนมากันมากมาย
หมอลำพ่อสิบนิ้วนอบน้อม
แล้วคืนที่สามมีอะไรพี่ค่ะ
ส่วนคืนที่สาม
โอ้โหสมบัติปิเตอร์จะต้องต่อท่าเรืออ๋อไม่ในครั้งนี้ท่าเรือต้องเป็นของหมาก้าโดยคนเดียวอ่ะอ๋อ
ไม่ฉันทำโดนปีเตอร์จะฝากฉันนะคะแต่ฉันไม่ทำคนแบบนี้อ๋อฉันจะโดนยิงฉันจะปกป้อง
อ๋อลูกพ่อนึกออกแล้วคืนที่สามเนี่ยเป็นคืนสำคัญเป็นคืนสุดท้ายพ่อเกณฑ์ทหารมาหมดทั้งเมืองเลยแล้วพ่อก็ฉายหนังเอ็กให้ทหารดูลูก
อ๋อ แบบ
อ๋อจะฉายหนังเอ็กก็เมืองมึงแฉะไตหา
เสด็จพ่อ ที่พูดมาทั้งหมดเป็นเรื่องโกหกพี่ค่ะ
เสียใจเหลือเกินครับ นี่ ทั้งพี่ยาวทั้งเสด็จพ่อรวมหัวกันโกหกมินทรา
กระหม่อมท่านโตจนอายุ20 กว่าแล้ว บรรลุนิติภาวะจนครบสิ้น พระบิดาและเสด็จพี่ อย่าปิดบังต่อไปเลย จงแจ้งมาสิว่า เพราะอะไร พระมารดาถึงสวรรคต
เป็นความประสงค์ของเจ้า
ฮะ โอ้โห โอ้กันโอ้กัน
เรื่องการตายของแม่เจ้า มันทำให้เสด็จพ่อตะเตือนใจ
เอ๊ะหัวหน้าครับเมื่อเย็นนี้ประกาศเล่นเรื่องอะไรนะครับ
ลูกหลวงพ่อ
สงสัยต้องเปลี่ยนชื่อเรื่องแล้วครับ
เปลี่ยนเป็นเรื่องอะไรอ่ะ
น้ำตาหมาตก
พ่อเสียใจจริงๆ ถ้าเจ้าอยากจะรู้เสด็จพ่อจะเล่าให้เจ้าฟัง ครั้งหนึ่ง มีกษัตริย์ต่างแผ่นดิน มันอยากจะได้แผ่นดินพม่าใต้ของเรา พ่อด้วยที่เป็นกษัตริย์จึงออกไปทำศึกทำสงครามกลางสมรภูมิรบ แต่พ่อเนี่ยไม่รู้เลยว่าแม่เจ้าเนี่ยเป็นห่วงพ่อติดตามออกไปด้วย ในศึกครั้งนั้นมันชุลมุนกันมาก มันมีไอ้กษัตริย์และมเหสีของมันคิดจะเข็นฆ่าเสด็จพ่อ แต่ที่ไหนได้ เสด็จแม่ของเจ้าด้วยความห้าวหาญ เอาร่างมารับคมดาบต้องตายกลางสมรภูมิรบเพราะไอ้กษัตริย์สองผัวเมียนั่นลูก
ลูกอยากรู้ว่ากษัตริย์สองผัวเมียที่มันฆ่าแม่ของลูกมันคือใคร
ผู้หญิง มันชื่อว่าอีเลตยา ส่วนผู้ชายมันชื่อว่าไอรามินทอน
เลตยารามินทอนกูจะไปฆ่ามึง
พ่อเดี๋ยวก่อนมินทราต้องกลับมาก่อน
โชคดีมินทรา